ครับ ผมนายรณภูมิ พงษ์ปัญญา นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพจังหวัดเชียงใหม่ คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิชา Programmable Controller ชื่อหัวข้อโครงงาน เครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติ
ครับ ต่อไปเรามาดูบอร์ดจำลองของเครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติกันนะครับ ครับ เรามาดูสวิตช์การทำงานนะครับ สวิตช์ที่1ครับคือสวิตช์ผสมปูนนะครับ สวิตช์ที่2ครับคือสวิตช์เก็บบล็อกนะครับ สวิตช์ที่3นะครับสวิตช์หยุดการทำงานหรือสวิตช์ safety นั่นเองนะครับ สวิตช์ที่4นะครับคือสวิตช์ reset จำนวนบล็อกนะครับ reset จำนวนบล็อกที่เราตั้งไว้นะครับ VR ครับเปรียบเทียบปริมาณปูนนะครับ ส่วน แสดงผลนะครับก็จะมี LED แสดงผลเตือนปริมาณปูนนะครับ LED แสดงผลการผสมปูนนะครับ แล้วก็ LED แสดงผลการส่งสายพานนะครับ ไปก็จะมี LED แสดงเครื่องหยุดการทำงานนะครับ LED แสดงการส่งปูนเข้าไปยังที่อัดบล็อกนะครับ LED แสดงตอนเกลี่ยปูนนะครับ LED แสดงตอนอัดบล็อกนะครับ และ LED แสดงตัวสุดท้ายครับ LED แสดงการที่ได้บล็อกออกมานะครับ เพื่อรอคนเก็บนะครับ ส่วนในส่วนของหน้าจอนะครับ บรรทัดที่1นะครับ คือบรรทัดของการ ที่เรา ทำการอัดบล็อกนะครับ บรรทัดที่2คือปริมาณปูนนะครับ บรรทัดที่3คือการที่เราจะตั้งนะครับ ว่าต้องการจำนวนบล็อกเท่าไหร่นะครับ ส่วนสวิตช์ที่ใช้ในการตั้งนะครับ ว่าจะเอาจำนวนบล็อกเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี อยู่ตรงนี้ครับ หมายเลข5นะครับ กดขึ้นก็จะนับ1นะครับ ก็จะต้องการแค่1ครับ กดขึ้นก็2นะครับ กดขึ้นกดลงนะครับ กดลงก็หมายเลข2นะครับ ตอนนี้เราจะแสดงการทำงานเราจะตั้งไว้ที่5ก้อนนะครับ ต้องการบล็อก5ก้อนนะครับ ส่วนการหมุน VR นะครับ ก็จะหมุน VR แสดงปริมาณปูนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ปริมาณปูนเรามีที่10นะครับ ตอนนี้ ปูนเราลดลงเหลือ9แล้วครับ9 8 7นะครับ เปรียบเทียบแสดงปริมาณปูนเฉยนะครับ การหมุน VR นะครับ ครับ ถ้าจำนวนปูนอยู่ที่3นะครับ3หรือ2ครับ ถ้าน้อยกว่า2นะครับ เครื่องไม่สามารถ ส่งได้นะครับ เครื่องก็จะเตือนครับว่า ปริมาณของปูนนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับ เครื่องก็จะเตือนนะครับ ถ้าปูนมีเยอะครับ เครื่องก็ยังไม่เตือนนะครับ ต่อไปเลยมาเริ่มกดสั่งการทำงานนะครับ ก่อนนี้เราก็สั่งผสมปูนครับ ครับ ปูนก็จะทำการผสมนะครับ เมื่อผสมปูนเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะส่งขึ้นไปยังสายพานครับ ส่งสายพานเสร็จก็จะส่งปูนไปยังที่อัดบล็อกนะครับ ตอนนี้เกลี่ยปูนครับ อัดบล็อกครับ ครับ แล้วเมื่อได้บล็อกออกมานะครับ เราก็จะทำการกดสวิตช์เก็บบล็อกนะครับ สวิตช์ที่2นะครับ เมื่อเก็บบล็อกเสร็จนะครับ ก็จะทำการส่งปูนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราตั้งการทำงานไว้ที่5ก้อนนะครับ ต้องการบล็อก5ก้อนนะครับ เครื่องก็จะทำงานอยู่5ครั้งนะครับ นะครับ เก็บนะครับ ตอนนี้เราได้บล็อกมา2ก้อนนะครับ เรามาดูที่จอครับ ครับ จอก็แสดงว่าเราได้บล็อก2ก้อนนะครับ ครับ ตอนนี้ขึ้นเป็น3นะครับ เพราะว่า ไฟแสดงแล้วนะครับ ว่าได้ก้อนที่3แล้วนะครับ ครับ ต่อไปก็เก็บบล็อกนะครับ แล้วก้อนที่4นะครับ ครับ ได้4ก้อนครับ ก้อนสุดท้ายครับ ก้อนที่5นะครับ ครับ เมื่อได้ก้อนที่5เสร็จครบตามจำนวนที่เราสั่งแล้วนะครับ ครับ เราสั่งไว้5ก้อนนะครับ เมื่อครบแล้วนะครับ เราจะ เก็บบล็อกแล้วเครื่องจะไม่ทำงานแล้วนะครับ เพราะว่า เราสั่งไว้ที่5ก้อนครับ นะครับ เราเก็บแล้วเครื่องจะไม่ทำงานแล้วนะครับ เพราะว่าเราสั่งตัวเครื่องไว้แค่5ก้อนนะครับ นะครับ5ก้อน ครับ แล้วถ้าหาก ต้องการรีเซ็ตจำนวนที่ได้นะครับ ก็กดที่ปุ่มนี้ครับ ESC นะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ เครื่องก็จะเป็น0นะครับ ส่วนตัวรีเซ็ตบรรทัดสุดท้ายนะครับ เราจะกดการรีเซ็ตที่ สวิตช์รีเซ็ตที่ หน้าจอนะครับ สวิตช์นี้นะครับ ครับ เมื่อกดสวิตช์นะครับ ที่หน้าจอก็จะกลายเป็น00ครับ ครับ ต่อไปมาดูหลักการของสวิตช์หยุดการทำงานนะครับ หากเครื่องทำงานอยู่นะครับ แล้วเกิดปัญหาอะไรขัดข้องนะครับ สามารถกดสวิตช์หยุดการทำงานหรือสวิตช์ safety ได้ครับ เมื่อยกสวิตช์นะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ แล้วเครื่องก็จะเตือนนะครับ เครื่องหยุดการทำงานนะครับ ทุกอย่างจะหยุดหมดเลยนะครับ ครับ เมื่อยกขึ้นนะครับ เครื่องก็จะทำงานต่อนะครับ โดยการเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ
เรามาดูในส่วนโปรแกรม เครื่องจำลองเตาอบไม้นะครับ ก็จะมี สวิตช์ ด้านในของไม้ครับเป็นพื้นปู สวิตช์ด้านนอก
แบบจำลองเครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติ รณภูมิ พรมปัญญา สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพ เชียงใหม่ 128 ถนนห้วยแก้ว ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50300 พ.ศ. 2556 บทคัดย่อ เครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการผลิตบล็อก ช่วยให้การทำงานของบล็อกนั้นง่ายยิ่งขึ้น และยังลดปริมาณการใช้แรงงานคน และเพิ่มความสามารถในการผลิตบล็อกให้ได้ปริมาณที่มากขึ้น อุปกรณ์ในการควบคุมการทำงานของเครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติ ให้ทำงานเป็นไปตามที่ต้องการ ในที่นี้ได้ใช้เครื่อง PLC ของบริษัทออมรอน ในการควบคุมการทำงานต่างๆ ของเครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติ เครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติ จะมีตั้งแต่ขั้นตอนการผสมปูน การส่งขึ้นสายพาน การส่งปูนเข้าไปยังที่อัดบล็อก การเกลี่ยปูน และการอัดบล็อก จนกระทั่งได้บล็อกออกมา จากการทดสอบสรุปได้ว่าเครื่องทำบล็อกอัตโนมัติ สามารถทำงานได้ตามขั้นตอน ตามที่ได้โปรแกรมเอาไว้ สวิตช์ต่างๆ สามารถสั่งให้โปรแกรมทำงานได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน โดยเมื่อกดปุ่ม B5 และ B2 เพื่อระบุว่าต้องการจำนวนบล็อกจำนวนเท่าไหร่ เมื่อตั้งจำนวนที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มกดสวิตช์ผสมปูน เมื่อผสมปูนเสร็จ เครื่องจะส่งปูนไปยังสายพานส่ง จากนั้นปูนจะถูกส่งเข้าไปยังที่อัดบล็อก พอถึงที่อัดบล็อก เครื่องจะทำการเกลี่ยปูนและอัดบล็อกโดยอัตโนมัติ พออัดบล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้บล็อกออกมา ในส่วนของบล็อกก้อนต่อไป เครื่องจะทำงานส่งปูนเข้าไปยังเครื่องอัดบล็อก และทำตามขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย โดยอัตโนมัติ เครื่องจะทำงานจนถึงได้บล็อกตามจำนวนที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรก ถ้าหากเครื่องมีปัญหา หรือมีการขัดข้องเกิดขึ้น สามารถกดสวิตช์หยุดการทำงาน ได้เพื่อทำการแก้ไข จากการทำงานสรุปมาในข้างต้นดังนี้ สามารถนำโปรแกรมนี้ไปใช้งานกับเครื่อง PLC เพื่อใช้ในการควบคุมเครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติได้ โดยนำ Input Output และสวิตช์ไปต่อเข้ากับอุปกรณ์ใช้งานจริง แทนการต่อแบบจำลอง บทนำ เครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติ เป็นเครื่องมืออัตโนมัติที่ช่วยให้การทำบล็อกนั้นง่ายยิ่งขึ้น สามารถลดระยะเวลาในการทำบล็อก ลดการใช้แรงงานได้เป็นอย่างดีเมื่อเทียบกับการที่เราต้องทำ ขั้นตอนทุกอย่างด้วยตัวของเราทุกขั้นตอน ทำให้เราสามารถนำเอาเวลาที่ เครื่องยังคงทำงานอยู่ ไปทำอย่างอื่นได้ และอีกทั้งยังประหยัดเวลา มีการทำงานที่รวดเร็ว สามารถผลิตได้ปริมาณที่เยอะกว่า วัสดุและวิธีการ จากรูปที่ 1 แสดงแบบจำลอง การทำงานของเครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติ บนเครื่อง PLC ของบริษัทออมรอน โดยจะมี Input ทั้งหมด 5 Input โดย I0 คือสวิตช์การผสมปูน I1 คือสวิตช์ที่คนเก็บบล็อกจะกด ก็ต่อเมื่อบล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว I5 คือสวิตช์หยุดการทำงาน เมื่อเครื่องมีปัญหา หรือมีการติดขัดสามารถกดสวิตช์นี้ได้เลยทันที IA คือสวิตช์รีเซ็ตค่าบล็อกที่ตั้งไว้ ว่าต้องการบล็อกจำนวนเท่าไหร่ IB คือ volume ที่เปรียบเทียบปริมาณของปูนที่มีอยู่ รูปที่ 1 แบบจำลองการทำงานของเครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติ บนเครื่องจำลอง เซนของบริษัทออมรอน Output จะมีทั้งหมด 8 Output โดย Q0 คือ การแสดงการทำงานของการผสมปูน Q1 คือแสดงแทนการทำงานของการส่งปูนขึ้นไปยังสายพาน Q2 แสดงแทนการทำงานของ การส่งปูนเข้าไปยังที่อัดบล็อก Q3 คือแสดงการทำงาน ของการเกลี่ยปูน Q4 คือแสดงการทำงานของการอัดบล็อก Q5 คือแสดงให้รู้ว่าได้บล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว Q6 คือแสดง การทำงานของเครื่องว่าเครื่องกำลังทำงาน เครื่องกำลังหยุดการทำงาน Q7 คือ แสดงปริมาณปูนที่เปรียบเทียบ รูปที่ 2 การต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้ากับ PLC ที่ Input และ Output รูปที่ 3 การต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้ากับ PLC ที่ Input และ Output รูปที่ 4 บอร์ดเครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติ การทำงานของโปรแกรม รูปที่ 5 เริ่มต้นการทำงาน เป็นการตั้งจำนวนบล็อกที่ต้องการ ในตอนนี้เครื่องจำลองจะตั้งไว้ที่ 5 ก้อน เมื่อตั้งค่าบล็อกที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว เครื่องจะทำงานตามค่าที่ถูกตั้งไว้ ก็คือบล็อกจำนวน 5 ก้อน เมื่อได้ครบ เครื่องจะหยุดการทำงาน โปรแกรมคือเมื่อกด B5 และ B2 ผ่าน TA จะทำให้ C2 ทำงาน เพิ่ม ตั้งค่าว่าต้องการจำนวนบล็อกเท่าไหร่ รูปที่ 6 ขั้นตอน กดปุ่มผสมปูน เมื่อกดสวิตช์ผสมปูน I0 เครื่องก็จะทำการผสมปูนเป็นเวลา 10 วินาที Q0 จะเป็นตัวแสดงการทำงานของการผสมปูน การทำงานของโปรแกรมคือ เมื่อกดสวิตช์ I0 T0 จะทำงานส่งไปยัง Output Q0 รูปที่ 7 ขั้นตอนการส่งขึ้นสายพาน หลังจากผสมปูนเสร็จ เครื่องจะทำการส่งปูนขึ้นสายพานส่งโดยอัตโนมัติ โดยจะมี Q1 เป็นตัวแสดงผลว่าสายพานกำลังทำงาน โปรแกรมคือ หลังจาก T0 ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว T1 จะทำงานเพื่อส่งต่อไปยัง Output Q1 รูปที่ 8 การส่งปูนเข้าไปยังที่อัดบล็อก หลังจากสายพานส่งปูนมายังเครื่อง เครื่องก็จะทำการส่งปูนต่อไปยังเครื่องอัดบล็อกโดยอัตโนมัติ โดยจะมีตัวแสดงผลการทำงานที่ Q2 การทำงานของโปรแกรมคือ เมื่อ Q1 ทำงานเสร็จ จะสั่งการให้ T2 ทำงานเพื่อส่ง output ไปยัง Q2 รูปที่ 9 ขั้นตอนการเกลี่ยปูน หลังจากเครื่องส่งปูนมายังที่อัดบล็อกเสร็จเรียบร้อย เครื่องจะทำการเกลี่ยบล็อกโดยอัตโนมัติ โดยจะแสดงการทำงานที่ Q3 การทำงานของโปรแกรมคือ เมื่อ Q2 ทำงานเสร็จ จะทำการ trig ให้กับ T3 ทำงาน เพื่อส่ง output ไปยัง Q3 รูปที่ 10 ขั้นตอนการอัดบล็อก เมื่อเกลี่ยบล็อกเสร็จ เครื่องจะทำการอัดบล็อกโดยอัตโนมัติ โดยมีตัวแสดงผลที่ Q4 การทำงานของโปรแกรมคือ หลังจาก T3 ทำงานเสร็จ T4 จะทำงานต่อเพื่อส่ง output ไปยัง Q4 รูปที่ 11 ทำบล็อกเสร็จเรียบร้อย หลังจากอัดบล็อกเสร็จเรียบร้อย เครื่องก็จะได้บล็อกที่เสร็จสมบูรณ์ออกมา ตัวแสดงผลคือ Q5 และเมื่อได้บล็อกออกมาจำนวนบล็อกที่ได้ก็จะโชว์ว่าได้บล็อกจำนวนกี่ก้อนแล้ว จากภาพจะบอกได้ว่าตอนนี้ได้บล็อกจำนวน 1 ก้อน การทำงานของโปรแกรมคือ หลังจาก Q4 ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว Q จะทำการ trig ให้กับ T6 ทำงานต่อเพื่อส่ง output ไปยัง Q5 และ C0 รูปที่ 12 สวิตช์เก็บบล็อก เมื่อได้บล็อกออกมาแล้ว คนก็จะทำการเก็บบล็อกโดยการกดสวิตช์ เมื่อกดสวิตช์เก็บบล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็จะทำการอัดบล็อกก้อนต่อไปโดยอัตโนมัติ การทำงานของโปรแกรมคือ เมื่อ Q5 ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะต้องกด I1 เพื่อรีเซ็ต Q5 รูปที่ 13 เตือนปริมาณปูนน้อยกว่ากำหนด เมื่อปริมาณปูนน้อยกว่าที่กำหนด เครื่องก็จะทำการเตือนในเครื่องจำลองนี้ ตั้งปริมาณไว้ที่ 3 กิโลกรัม ถ้าปูนน้อยกว่า 3 กิโลกรัม เครื่องก็จะทำการเตือน โดยที่ตัวแสดงผลคือ Q6 การทำงานของโปรแกรม เมื่อค่าที่ A0 ลดลงน้อยกว่าค่าที่กำหนดไว้ จะสั่งให้ M1 และ T9 ทำงาน แล้ว T9 จะส่งเอาต์พุตไปยัง Q6 รูปที่ 14 เปรียบเทียบปริมาณปูน ตัวที่ใช้ตรวจจับปริมาณปูนก็คือ IB ในบอร์ดจำลองจะแทนด้วย VR 10K ในการตรวจจับปริมาณปูน เมื่อปริมาณปูนน้อยกว่าที่กำหนด ตัวแสดงผล Q6 ก็จะทำงาน LED เตือนปริมาณปูนสีแดงก็จะติด เพื่อเตือนให้รู้ว่าปริมาณปูนที่ใช้นั้นใกล้จะหมดแล้ว รูปที่ 15 เมื่อกดสวิตช์หยุดการทำงาน เมื่อโยกสวิตช์หยุดการทำงาน เครื่องอัดบล็อกก็จะหยุดการทำงาน ทุกอย่างสวิตช์นี้เปรียบเสมือนสวิตช์ safety หากมีปัญหาหรือเกิดการขัดข้องต่างๆ สามารถกดสวิตช์นี้ได้ทันที จากการทำงานของโปรแกรม คือ i5 จะทำการรีเซ็ต T0 T1 T2 T3 T4 T5 T6 T8 และ Q5 ให้หยุดการทำงาน รูปที่ 16 สวิตช์รีเซ็ตจำนวนบล็อก สวิตช์รีเซ็ตจำนวนบล็อก จะใช้ในงานรีเซ็ตจำนวนบล็อกที่ตั้งไว้ในขั้นตอนแรกให้กลับมาเป็น 000 เพื่อรอเริ่มทำงานใหม่ การทำงานของโปรแกรมคือ ถ้ากดสวิตช์ IA จะทำการรีเซ็ตค่าที่หน้าจอบรรทัดที่ 3 ให้กลับมาเป็น 0000 การตั้งค่าต่างๆในโปรแกรม รูปที่ 17 การตั้งค่า I0 I1 I5 ในรูปแสดงเฉพาะ I0 การตั้งค่า Input ของเครื่อง ตั้ง I0 และ I1 ตั้งแบบ Normally Open ต่อกับสวิตช์แบบกดติดปล่อยดับ ส่วน I5 จะเป็นสวิตช์แบบกดติดกดดับ รูปที่ 18 การตั้งค่า IA IB ในรูปแบบแสดงเฉพาะ IA รูปที่ 19 การตั้งค่า Q0 Q1 Q2 Q3 Q4 Q6 Q7 รูปแสดงเฉพาะ Q0 การตั้งค่า Output ของเครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติ ตั้ง Q0 Q1 Q2 Q3 Q4 Q6 และ Q7 โดยตั้ง Normally Open ทั้งหมด คือ การทำงานแบบมีการ trig หนึ่งครั้งติด ถ้าไม่ trig ก็จะดับ รูปที่ 20 การตั้งค่า Q5 การตั้งค่า Output Q5 โดยตั้ง Set Operation รูปที่ 21 การตั้งค่า T0 T1 T2 T3 T4 และ T6 ในรูปแบบแสดงเฉพาะ T0 การตั้งค่า T0 T1 T2 T3 T4 และ T6 จะค่าเป็น One Shot อันโดยจะตั้ง T0 เท่ากับ 1 วินาที T2 เท่ากับ 0.5 วินาที T3 เท่ากับ 1 วินาที 1 วินาทีสมมติให้เป็น 1 ชั่วโมง รูปที่ 22 การตั้งค่า T8 และ TA ในรูปแสดงเฉพาะ T8 การตั้งค่า T8 และ TA จะตั้งค่าเป็น Flashing Pulse จะตั้ง T0 เท่ากับ 1 วินาที T2 เท่ากับ 0.5 วินาที T3 เท่ากับ 1 วินาที 1 วินาทีสมมติให้แสดง 1 ชั่วโมง รูปที่ 23 การตั้งค่า M0 M1 และ M3 ในรูปแบบเฉพาะแสดงเฉพาะ M3 การตั้ง M0 M1 และ M3 จะตั้งค่าเป็น Normal Output Operation รูปที่ 24 การตั้งค่า D0 D1 D2 D4 D5 และ D7 ในรูปแสดงเฉพาะ D0 การตั้งค่า D0 D1 D2 D4 D5 และ D7 จะตั้งค่าเป็น Display Operation สำหรับแสดงค่าต่างๆบนหน้าจอ LCD รูปที่ 25 การตั้งค่า C0 และ C2 แสดงเฉพาะ C0 การตั้งค่า C0 และ C2 จะตั้งค่าเคาน์เตอร์เป็นตัวตั้งให้นับขึ้นทีละหนึ่ง ผลการทดลอง ผลการทดสอบ 1. ตั้งจำนวนบล็อกที่ต้องการ ผลการทดสอบ ครั้งที่ 1 ทำงาน ครั้งที่ 2 ทำงาน ครั้งที่ 3 ทำงาน 2. เคลียร์จำนวนที่ตั้ง ผลการทดสอบ ครั้งที่ 1 ทำงาน ครั้งที่ 2 ทำงาน ครั้งที่ 3 ทำงาน การทดสอบ 3 สวิตช์เริ่มผสมปูน ผลการทดสอบครั้งที่ 1 ทำงาน ครั้งที่ 2 ทำงาน ครั้งที่ 3 ทำงาน 4 เครื่องผสมปูน ผลการทดสอบครั้งที่ 1 ทำงาน ครั้งที่ 2 ทำงาน ครั้งที่ 3 ทำงาน 5 สายพานส่ง ผลการทดสอบ ครั้งที่ 1 ทำงาน ครั้งที่ 2 ทำงาน ครั้งที่ 3 ทำงาน 6 ส่งปูนไปยังเครื่องอัดบล็อก ผลการทดสอบ ครั้งที่ 1 เครื่องทำงาน ครั้งที่ 2 เครื่องทำงาน ครั้งที่ 3 เครื่องทำงาน 7 เกลี่ยปูน ผลการทดสอบ ครั้งที่ 1 เครื่องทำงาน ครั้งที่ 2 เครื่องทำงาน ครั้งที่ 3 เครื่องทำงาน 8 อัดบล็อก ผลการทดสอบ ครั้งที่ 1 เครื่องทำงาน ครั้งที่ 2 เครื่องทำงาน ครั้งที่ 3 เครื่องทำงาน 9 สวิตช์เก็บบล็อก ผลการทดสอบ ครั้งที่ 1 ทำงาน ครั้งที่ 2 ทำงาน ครั้งที่ 3 ทำงาน 10 สวิตช์หยุดการทำงาน ผลการทดสอบ ครั้งที่ 1 ทำงาน ครั้งที่ 2 ทำงาน ครั้งที่ 3 ทำงาน 11 ตรวจจับปริมาณปูน ผลการทดสอบ ครั้งที่ 1 ทำงาน ครั้งที่ 2 ทำงาน ครั้งที่ 3 ทำงาน รายการวัสดุและอุปกรณ์ LED สีเขียวขนาด 5 มิลลิเมตร หลอดกลม 6 ดวง LED สีแดงขนาด 5 มิลลิเมตร หลอดกลม 2 ดวง ซ็อกเก็ต LED 8 อัน สวิตช์กดติดปล่อยดับ 3 ตัว สวิตช์โยก 2 ขา 1 ตัว VR 10K 1 ตัว หัวต่อ DB 25 ตัวผู้ 1 ตัว สรุป ในการทดลองนั้นได้ประสบผลสำเร็จตามที่ได้โปรแกรมเอาไว้ สวิตช์ต่างๆ สามารถสั่งให้โปรแกรมทำงานได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน โดยเมื่อกดปุ่ม B5 และ B2 เพื่อระบุว่าต้องการจำนวนบล็อกจำนวนเท่าไหร่ เมื่อตั้งจำนวนที่ต้องการเรียบร้อยก็จะเริ่มกดสวิตช์ผสมปูน เมื่อผสมปูนเสร็จ เครื่องจะส่งปูนไปยังสายพานส่ง จากนั้นปูนจะถูกส่งเข้าไปยังที่อัดบล็อก พอถึงที่อัดบล็อก เครื่องก็จะทำการเกลี่ยปูนและอัดบล็อกโดยอัตโนมัติ พออัดบล็อกเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้บล็อกออกมา กิจกรรมประกาศ ขอขอบคุณบิดามารดาที่เป็นผู้สนับสนุนในการทำโครงงานนี้ให้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นด้านกำลังทรัพย์และกำลังใจ ขอขอบคุณอาจารย์กำธร เรือนฝายกาศที่ให้คำแนะนำปรึกษาโครงงานและให้ความรู้ อภิปราย นายณัฐศักดิ์ รอบเมือง เห็นว่าโครงงานนี้มีประโยชน์ต่อการนำไปใช้จริงได้ นายวัชรพงษ์ จันทง แนะนำว่าน่าจะมีระบบหยุดการทำงานหรือระบบรักษาความปลอดภัยเมื่อเกิดการขัดข้องทางเทคนิค นายอภิราม มากมี เสนอแนะว่าควรตัดแผ่นไม้อัดให้มีความพอดีมากกว่านี้ นายสรจักร จาวรรณกาศ เสนอแนะให้เจาะรูใส่อุปกรณ์ให้ตรงช่องมากกว่านี้ ประวัติผู้จัดทำ นายรณภูมิ พรหมปัญญา เกิดเมื่อ 16 มิถุนายน 2536 ที่อยู่ปัจจุบัน 47 หมู่ 8 ตำบลเวียงกาหลง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย 57260 การศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพ เชียงใหม่ อีเมล net_sewing@hotmail.com ภาคผนวก ด้านบนของบอร์ดจำลองเครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติ ด้านล่างของบอร์ดจำลองเครื่องอัดบล็อกอัตโนมัติ โปรแกรม Ladder Diagram Electrical Circuit Diagram ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ